นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ
คำสั่งสอน ในทางพระพุทธศาสนาของเรา มุ่งที่จะเตือน สติ ของพวกเราทั้งหลาย ไม่ให้เรา หลงไหลไปตาม กระแส ของตัณหากระแสของ ความอยากกระแสของ ความเคยชิน ที่จะ เกี่ยวข้อง กับโลก กับสิ่งแวดล้อมด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลง ท่านก็ตักเตือน เพราะว่าการที่เราจะอยู่ในโลกอย่าง มืดมน อย่างมัวหมองเนี่ยมันง่ายกว่า ที่จะอยู่ด้วย สติปัญญาด้วยการรู้เท่าทัน ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติ จึงต้องอาศัยศรัทธา เพราะผู้ที่ไม่มีศรัทธา จะชอบ ทำแต่สิ่งที่ง่าย สิ่งที่ ให้ความสุขทันตาเห็น แต่สิ่งที่ ให้ความสุขแก่เรา ในปัจจุบัน อาจจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในระยะยาว อย่างนี้ก็มีมาก แต่ถ้าเราไม่ อดทนต่อความรู้สึกของตัวเอง ไม่เชื่อว่าสิ่งที่ สูงกว่านี้ มีจริง สิ่งที่ดีกว่านี้มีจริง เราคงจะไม่ไหว ชีวิตของเรา จึงเสียจากสิ่งที่ ควรจะได้ พระพุทธองค์ สั่งสอนว่า ชีวิตของมนุษย์เรา พร้อมที่จะเสีย อยู่ตลอดเวลา และมนุษย์เอง ก็ยังชอบ ทำให้สิ่งที่ยังไม่เสีย ให้มันเสีย ด้วยความ ตั้งใจบ้างด้วยความไม่ตั้งใจบ้าง ด้วยการเข้าใจผิดบ้าง เรื่องนี้ เรา ทั้งหลายกำลังจะเห็นชัดขึ้นทุกปี ว่า ด้วยความ ดิ้นรนที่จะหาความเจริญทางวัตถุ เราได้ ทำลาย ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมมาก มนุษย์อยู่ในโลกทั้งหลายหมื่นปีหลายแสนปีเป็นล้านปี ธรรมชาติ ก็อยู่เหมือนเดิม แต่แค่สองร้อยปีที่ผ่านมา เทคโนโลยีอะไรต่ออะไรเจริญ มนุษย์มีอำนาจมากขึ้น ก็เลยหลง เหลิง เริ่ม เสียว่ามนุษย์กับธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าเราทำลายธรรมชาติเป็นการทำลายตัวเอง โดยทางอ้อม ยุคเราก็ยังอยู่ในยุค สร้างกรรมมากกว่า ที่จะเป็นพวกรับวิบากพวกเราก็ยัง หายใจได้ ดี อาหารการกินก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ในอนาคตก็น่ากลัวว่า ลูกหลานเหลนของเราจะต้องเป็นผู้ที่ รับวิบากกรรมของความ ประมาท และความเห็นแก่ตัว ของคนในสมัยนี้ อาตมายังเชื่อว่าอีกร้อยปีสองร้อยปีคนที่จะมองย้อนหลังมาดูยุคนี้ จะมองเราด้วยความขยะแขยง ด้วยความโกรธแค้น เราจะต้องสาปแช่งมนุษย์ในยุคนี้ว่าทำไมเห็นแก่ตัวเหลือเกิน ทำลายมนุษยชาติทำลาย อนาคตของมนุษยชาติ ฉะนั้นทุกวันนี้เราจะเห็นว่าอะไรๆมันก็กำลังจะเสียหมด อากาศเสีย ที่อุบลก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ที่กรุงเทพ กลายเป็นที่ รู้กันทั่วโลกว่า อากาศของกรุงเทพอันตราย เมื่อต้นปี องค์การสหประชาชาติ ประกาศทั่วโลกเลยว่า ใคร ที่กำลังคิดจะไปเที่ยวเมืองไทย หรือจะไปอยู่กรุงเทพ ขอแนะนำว่าอย่าเอาเด็กอายุเกิดอายุต่ำกว่าสิบขวบ ไปด้วยเพราะจะอันตรายต่อชีวิตอันตรายต่อสุขภาพ อันนี้ขนาดไปเที่ยวนะ ไม่กี่วัน เราลอง นึกดูว่าเด็กกรุงเทพที่ต้องอยู่ในอากาศนั่นตลอดเวลาเขาจะเป็นอย่างไร มีโรค ปอดโรคใน ทางลมหายใจมากมาย อยู่ในอากาศเสีย ตะกัวสารตะกัว มันจะมีผลเสีย ต่อสมองทำให้เรียนไม่ค่อยได้ ทำให้มีปัญหา ทางสมองได้ นี่อากาศกำลังเสียเสียเพราะอะไร เสียเพราะมนุษย์ น้ำก็กำลังเสีย แม่น้ำก็ แทบจะตายหมด เพราะอะไรเพราะมนุษย์ เอาของสกปรกทิ้งใส่น้ำ เสีย ดินก็เสีย เสียเพราะความโลภของคนเหมือนกัน ใช้เคมีใช้อะไรต่ออะไร คิดว่าจะได้ จะได้กำไร ทำนาได้ผลดี อยู่ไปอยู่มา ปุ๋ยนั้นก็มันมีผลเสียต่อ ต่อดิน เคมีก็ซึมลงไปซึมลงไป เข้าไปในน้ำที่อยู่ ข้างล่าง เราก็ใช้น้ำบาดาลเราก็คอยกิน เคมีของเขาด้วยโดยไม่รู้ตัว นานๆไปเป็นมะเร็งได้ นอกจากนั้นก็ปลูกสิ่งที่ไม่ควรปลูก ปลูกต้นยูคาลิปตัสมั่ง ปลูกมันสำปะหลังอะไรไม่กี่ ปีดินก็เสีย อันนี้ทำให้พวกเรามันชอบทำอะไรให้มันเสีย อากาศก็กำลังวิปริต ร้อนขึ้นร้อนขึ้น บางทีก็ร้อนผิดปกติพอหายร้อนก็หนาวผิดปกติ และไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยทั่วโลก อากาศกำลังร้อนขึ้นร้อนขึ้น แสดงว่าธาตุทั้งสี่เนี่ย เสียหมดเลยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่เสียหมด เสียเพราะเรา และธาตุมันก็ยังมี อีกสองธาตุนะที่สำคัญธาตุวิญญาณนะอันนี้เราก็ชอบทำเสียเหมือนกัน แต่เพราะเราไม่ได้รักษาธาตุที่เป็นนามธรรมเราไม่ได้รักษาจิตใจไว้เราจึงทำธาตุอื่น ให้เสีย ไม่ได้รักษาสิ่งที่ควรรักษาไว้ เพราะเราไม่ได้รักตัวเองเท่าที่ควร ไม่ได้ไม่ได้สนใจ กับ คุณภาพชีวิตของตนเท่าที่ควร คิดแต่ว่ายิ่งยิ่งมากยิ่งดี นี่หลักหลักการของพวกวัตถุนิยมก็แค่นั้น คิดว่าให้เราเอาวัตถุมากๆเสียก่อนแล้วเราจะคอยคิดถึงสิ่งที่ สูงกว่านั้น อย่างนี้พวกที่วางแผนการพัฒนาอะไรต่ออะไรนักธุรกิจทั้งหลายนี่มักจะคิดอย่างนั้น ยังไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องลึกลับเรื่องจิตใจเรื่องนามธรรม เราเอาแต่ เอาแต่วัตถุไว้ไว้ก่อน เราจะคอยคิดเอาไว้ที่หลัง แต่ถ้าเราเอาไว้ที่หลังแล้วมันจะไม่ทัน เพราะการการเจริญโดยวัตถุ ก็ดำเนินไปด้วยจิตใจที่เศร้าหมอง จิตใจที่ไม่รู้เท่าทัน ธรรมชาติของตัวเองและธรรมชาตินอกตัว ก็เลยผลที่ออกมาก็ผลเสีย ผลเสียมากกว่าผลดี ฉะนั้นโลกที่เราอยู่เป็นโลกที่พร้อมที่จะเสียอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือเอ่อ ความหมาย ในหนึ่งของ คำว่าทุกข์ คือที่พระพุทธองค์ หรือว่าพระอรหันต์ ทั้งหลายยืนยันว่ามีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นมีแต่ความทุกข์ตั้งอยู่ มีแต่ความทุกข์ดับไป เราอาจจะเคยได้อ่าน และเคยได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านสอน อันนั้นมันแปลว่าอะไรนะแปลว่ามีความทุกข์เดือดร้อนใจอยู่ตลอดเวลาไหม หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้เรา รู้สึก ทุกข์ บีบคั้นไหม ไม่ใช่เพราะว่าความทุกข์ มันมีความหมายสองสองอย่างหรือว่า มองมอง ในในแง่สองแง่ได้ก็คือแง่หนึ่งคือความทุกข์อยู่ในใจ ความทั้งทุกข์ทั้งกายทั้งใจ แต่ความทุกข์ในอีกอีกนัยหนึ่งก็หมายถึงว่าการที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวง พร้อมที่จะเสียอยู่ตลอดเวลา ไม่มีความมั่นคง ไม่มีเสถียรภาพ เพราะ เพราะอะไรทำไมสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นอย่างนั้น เพราะเป็นเป็นส่วนรวมของหลายสิ่งหลายอย่าง และส่วนประกอบของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง ถ้าถ้าเปรียบเทียบ กับ คณะสงฆ์ที่นี่ คณะสงฆ์ที่นี่ เป็นทุกข์นะไม่ใช่ว่าแต่ละองค์เป็นทุกข์แต่เราพูดถึงว่าคณะสงฆ์เป็นทุกข์ในลักษณะที่ว่า ส่วนประกอบของคณะสงฆ์ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันไม่ของที่ มันรักษาไว้ในสภาพเดิมไม่ได้ องค์นั้นก็มา องค์นี้ก็ไป มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันมันไม่ มันไม่เหมือนเดิม เห็นไหมทุกวันนี้พระที่เห็นนั่งบนอาสนะวันนี้กับเมื่อปีที่แล้วหรือห้าปีที่แล้วเหมือนไหมไม่เหมือน และองค์ที่เหมือน ท่านก็ไม่เหมือนเหมือนกัน เพราะว่าท่านก็แก่ กว่าห้าปีที่แล้วทั้งห้าปี ท่านก็เปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้น ที่ว่า สิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ไม่ได้หมายถึงว่า ต้องเป็นความเป็นทุกข์อยู่ในความรู้สึก เสมอไป แต่หมายถึงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง พร้อมที่จะ แตก พร้อมที่จะ ชำรุดพร้อมที่จะเสีย อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่รู้ ไม่รู้เท่าทันไม่เข้าใจ เราจะพยายามรักษามันไว้ในสภาพที่เราต้องการในสภาพที่เราชอบ เราก็จะเป็นทุกข์ทางใจ มองอีกง่ายง่ายหนึ่งก็คือความหมาย ความหมายของทุกข์ก็คือ พร้อมที่จะทำให้เราเสียอยู่ตลอดเวลา นอกจากว่าสิ่งนั้นนะมันพร้อมที่จะเสียแล้วมันพร้อมที่จะทำให้เราเสียอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรา สัมผัสสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ จะเป็นสิ่งที่ เป็น นามธรรมก็ได้รูปธรรมก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราสัมผัสมันด้วยอวิชชา ด้วยจิตที่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว สิ่งนั้นจะทำให้เราเสีย จะทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราสัมผัสหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นด้วยจิตใจที่เป็นธรรม จิตใจที่มีสติมีปัญญา จิตที่เป็นกลาง สิ่งนั้นจะทำให้เราเสียไม่ได้ แต่ก็มีโอกาสที่จะเสียอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น พวกเราทั้งหลายต้องอยู่ด้วยความระมัดระวัง ต้องอยู่ด้วยสติคอยคุ้มครอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าไม่รักษามันจะเสีย ตาเห็นรูป แล้วไปหลงไหลกับความสวยงามของรูปนั้นมันเสียเราก็เสีย หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รสกายได้ สัมผัส จิตได้ความรู้สึกนึกคิด ถ้าไม่ระวังอยู่ในขณะนั้นเราจะเสีย นะ กิเลส มันพร้อมที่จะหลอกลวงเราอยู่ตลอดเวลาพร้อมที่จะทำให้เราเสียอยู่ตลอดเวลา ถ้าสติเราไม่ดีสัมปชัญญะเราไม่อยู่ เราจะ เสียรู้ บ้าง เราจะเสียก่อนของมัน เราจะเสียเชิงของมัน อันนี้มันจะเสียอยู่หลายอย่างฮะ และถ้าจิตใจวิปริตจิตใจวุ่นวายมาก อาจจะ ทำให้เราทำสิ่งที่ไม่ควรทำพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ทำให้เราเสียหน้ามั่ง เสียชื่อเสียงมั่งเสียเกียรติมั่ง เสียภาพพจน์มั่ง ใครทำให้เสียเรานี่แหละทำให้เสีย อืม เพราะโลกหรือสิ่งที่ แวดล้อมเราเนี่ยพร้อมที่จะทำให้เราเสียอยู่แล้ว ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมแล้ว เราก็จะต้องเสียตามมัน เสียรู้แล้ว พร้อมที่จะทำสิ่งที่เสียหายได้ทุกอย่าง และถ้าเกิด มิจฉาทิฏฐิเกิดความเข้าใจผิดยิ่งอันตราย เพราะว่า มิจฉาทิฏฐิสามารถจะกลบเกลื่อนความละอายและความเกรงกลัว ถ้ายังรู้ ว่าอะไรดีอะไรชั่ว มันก็ยัง คอยยังชั่วหน่อย อย่างน้อยเราก็จะละอายบ้าง เราจะกลัวมั่ง แต่ถ้าเกิดมิจฉาทิฏฐิ เกิดไม่เข้าใจและเข้าใจผิดแล้ว ทำได้ทุกอย่างด้วย ไม่กลัวอะไรเลย ยินดีที่จะทำและทำให้มาก อันนี้เรียกว่าเสียคน เสียหายมาก เรื่องการที่เราจะอยู่ในโลกอย่างไม่เสียหายเราต้องเสียเหมือนกันคือต้องเสียสละ ต้องเสียสละความเพลิดเพลิน ในสิ่งที่ เกณฑ์สารไร้แก่นสารสาระ เราต้องเลือก ใช้ชีวิตในทางที่สร้างสรรค์ คือในทางที่เป็นการค่อยขจัด สิ่งที่ ไม่ดีต่างๆออกจากจิตใจของเราทั้งๆที่ ลึกๆแล้วเราก็ยังเสียดายมัน แต่เราต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่า เสียดาย แต่ไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกอันนั้น ก็รู้ว่าเป็นกิริยาเฉยๆมันเป็นความเคยชินเฉยๆ เราก็ไม่เอาจริงเอาจังกับมัน ก็ฝืน ฝืนความรู้สึกเก่าฝืนความคิดเก่าและเสียสละ เพื่อจะจะไม่ต้องเสียสิ่งที่มีคุณค่า อันนี้ก็ก็คือจาคะ เป็นคุณธรรม ของผู้มีจิตใจสูง พอที่จะสละ สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ออกไป สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรา เสียความหมายและเสียประโยชน์ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญผู้ที่กล้า ผู้ที่กล้าเสียสละ เพราะการเสียสละนั้น คือการละสิ่งที่เรายังชอบอยู่ เป็นสิ่งที่เรายังติดอยู่ ถ้าหากว่าเราไม่ชอบไม่ติดไม่มีความหวงใยอะไรในสิ่งนั้นก็ไม่ต้องสละมันสิ มันก็ไม่ยุ่งกับมันอยู่แล้ว แต่การที่จะต้องตั้งใจเสียสละเพราะว่ามันยังมีความรู้สึก อะไรอยู่อยู่ในใจ แต่เราเชื่อพระพุทธองค์ว่า ความรู้สึกอันนั้นก็เป็นแค่สังขารอันหนึ่ง มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นแค่ ความรู้สึกชั่วแวบ เท่านั้นเอง และการใช้ตัวผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ที่เป็นอุปสรรค หรือขัดขวางการ เจริญก้าวหน้าในธรรมว่าที่จริงบางแค่เสือกระดาษเท่านั้นเองมันไม่ใช่อะไรมันก็เป็นแค่ความรู้สึกเท่านั้นเอง นี่แหละเรารู้เรารู้เท่าทันความรู้สึกก็แค่ความรู้สึกความคิดก็แค่ความคิด คิดดีก็แค่ความคิดคิดชั่วก็แค่ความคิด มันไม่มีอะไรมากกว่านั้น นี่แหละเราจะไปกลัวอะไร เราจะไปเกรงใจมันทำไม จะไป หวงไว้ทำไม มันเป็นของไม่มี ไม่มีค่าเลย มันแล้วรักษาไว้เก็บเอาไว้ก็มีแต่เสียอย่างเดียวไม่มีได้ เมื่อเรายังพอใจและไม่ยอมสู้กับความพอใจ ในสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์ มันก็เป็นการเสียเปรียบ เหมือนกับเราไปเข้าข้าง ศัตรูเขา แล้วไปช่วยศัตรูแทนที่จะไปต่อสู้กับมัน ท่านพระพุทธองค์ทรงยืนยันอยู่เสมอว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นบุญอย่างยิ่งเป็นลาภอย่างยิ่ง ยิ่ง การเกิดในเป็นมนุษย์ ในปฏิรูปประเทศเช่นเมืองไทย ต้องยอมรับว่าผู้ที่สามารถเกิดเป็นคนไทยนี่เรียกว่ามีบุญอย่างมหาศาลนะอันนี้ไม่ได้พูดยอนะไม่ได้ แต่ดูจากจำนวนคนในโลกก็แล้วกัน หกพัน ล้านคน หกพัน ล้านคนนะ แล้วมีสักกี่ ล้านคนที่มีโอกาสได้ศึกษา คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ น้อยนัก พวกที่เกิดในประเทศอิสลามไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสเลยที่จะได้รู้ว่าศาสนาอื่นสอนอย่างไร ถ้าอยู่ในประเทศด้อยพัฒนาอยู่ในประเทศที่ยากจน แค่จะ หาอาหารมา มาทานแต่ละวันก็เต็มที่แล้ว ใน หกพัน ล้านคน นั่นก็มีเกือบพันล้าน ที่มีอาหารการกินไม่สมบูรณ์ ที่เป็นโรคขาดอาหาร พวกนี้ไม่มีเวลาหรอก ไม่มีโอกาส ที่จะได้สนใจทางธรรมะ น่าสงสาร และผู้ที่มี ผู้ที่ไม่ต้องดิ้นรนเรื่องปัจจัยสี่ ส่วนใหญ่ ก็ไม่ไม่รู้จะไปศึกษาที่ไหน ก็มีแต่โบสถ์มีแต่ มีแต่สถาน ศาสนาของ ศาสนาประจำชาติของเขา แต่พวกเราเนี่ยเดินมาสิบนาทีสิบห้านาที ก็ถึงวัดแล้วจะมีปัญหาอะไรมีอะไรก็ไปปรึกษาครูบาอาจารย์ได้ หนังสือธรรมะ มีแจกฟรีไม่ต้องซื้อ เปิดทีวีเปิดวิทยุก็สามารถศึกษาธรรมะได้ ฉะนั้นถ้าเมื่อเรามีบุญถึงขนาดนี้ ถ้าเราไม่เอาจริงเอาจังในการ พัฒนาตัวเอง ในการเข้าถึง แก่นแท้ของศาสนา มันจะไม่เสียเหรอ มันจะไม่เสียชาติเกิดเหรอ อาตมาว่าเสียนะ ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าอยู่เฉยๆนี่มันก็จะรู้เอง อยู่เฉยๆมันจะเป็นเอง มันอยู่ที่การกระทำอยู่ที่การพยายามถึงแม้ว่าสิ่งแวดล้อมอำนวย ถ้าเรา ไม่ ตั้งใจเราก็จะไม่ได้ประโยชน์ เหมือนเราอยู่ในที่สวยงาม ถ้าเราหลับตาอยู่ตลอดเวลาหรือเราตาบอดความสวยงามนั้นก็ไม่มีความหมาย ถ้าเราหูหนวก ฟังเสียงที่ไพเราะเพราะเพลงก็ไม่มีความหมาย มันอยู่ที่เรา ฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ชีวิต ของเราดีงาม มีความสุขที่ปราศจากโทษ ไม่ต้องการให้เราเสียจาก สิ่งที่ควรจะได้ จำเป็น ที่จะต้องปฏิบัติธรรม ไม่มีทางเลือก อยู่ที่ไหน กิเลสก็เกิดขึ้นได้ อยู่กับใครกิเลสก็เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นอยู่ที่ไหนเราต้องมีธรรมะ คอย ปกป้องอันตราย คอยรักษากายวาจาใจของเราไว้ อยู่กับใคร ทำอะไรอยู่ เราก็อยู่ในภาวะอันตรายอยู่ตลอดเวลาล้อแหลมต่อ ความทุกข์ อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะเสียทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะทำให้เราเสีย เหมือนอยู่ในเหมือนก็อยู่ใน สนามรบหรืออยู่ใน แดนสงคราม และที่สำคัญ ที่สุดก็คือ ชีวิตของเราเองก็พร้อมที่จะเสีย ในที่สุดแล้วต้องเสียชีวิต แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอีกนานเท่าไหร่ ฉะนั้นในเวลาที่ยังเหลืออยู่นักปราชญ์ผู้มีปัญญา ต้องพยายามใช้เวลา ให้เป็นประโยชน์ไม่ให้เสียเวลา ให้เราเจริญก้าวหน้าในศีลสมาธิปัญญาให้มากที่สุดที่เราทำได้ เราเมื่อเราถึงวันสิ้นปราณวันสุดท้ายของชีวิต เราก็จะได้พอใจเราจะได้ภูมิใจว่า เออเราก็อาจจะยังไม่ไม่ถึงที่สุด ของการปฏิบัติเรายังอาจมีกิเลสอยู่หลายอย่างแต่อย่างน้อยเราก็พอใจว่าเราได้ทำดีที่สุดที่เราทำได้ อันนี้ก็เป็นที่พึ่งของเราได้ความภูมิใจความพอใจว่า เราได้ทำดีที่สุดแล้ว เรามีความมั่นใจว่าเราได้สร้างเหตุปัจจัยและได้ สะสมเสบียงเดินทางเพื่อว่าต่อไปชาติหน้าเราจะได้ทำงานต่อไป จนกระทั่งเราถึงที่สุดของที่สุด เนี่ยคือการหมดทุกข์ การหมดความ ที่จะต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เอาละวันนี้อาตมาได้แสดงธรรม พอสมควรแก่เวลาก็ยุติลงเพียงแค่นี้เอวัง